คนจะเป็นแพะ คนจะเป็นแพะครับหนึ่งเขาไม่มีทางสู้ครับ เมื่อเป็นแพะมันมีอีกแบบครับคือ ช่วยไม่ได้นะ ผมช่วยไม่ได้นะว่าไม่ให้คุณผิดนะผมช่วยไม่ได้คุณรับไปเถอะรับไปก่อนรับไปก่อน รับไปก่อน รับไปก่อนแล้วจะทำให้การติดคุกจะออกไวจะออกเร็ว นะไม่นานติดคุกไม่นานก็ เดี๋ยวก็จะลด เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับการลด ไวขึ้นเนี่ย คืออะไรครับ ให้คนมารับผิดก่อนไง โดยแรกด้วยคำว่า เดี๋ยวสารภาพเดี๋ยวสารภาพได้ลดกึ่งหนึ่งนี่นะฮะ มันเป็นวิธีที่บาปมากครับ รู้ไหมว่ามันบาปมากวิธีแบบนี้ ถ้าผมไม่ผิดเนี่ย เช่นยัดยาเนี่ย รับไปเหอะรับไปเหอะ ก็เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อสู้แล้วนะครับ เขาจะเอาเงินที่ไหนมาต่อสู้ครับโดนกล่าวหาแล้วยังจะไปหาเงินมาต่อสู้ครับ รับไปเหอะ สารภาพไปเหอะติดคุกไม่นาน ผมเชื่อว่าในสังคมแบบนี้มีเยอะ คนติดคุกแบบนี้มีเยอะครับคือรับสภาพไปฮะ ศาลก็ตัดสินตามที่คุณรับสภาพนะครับศาลก็ไม่รู้ แต่ขบวนการ สำนวนขึ้นไปเนี่ยมันมีปัญหา
ไหนก็ห่มผ้าห่มใหม่สิ
นะครับ
เอาห่มให้
รับสภาพรับไปก่อนรับไปก่อนแม่ปิดจ็อบปิดจ็อบ
ห่มผ้าห่มใหม่
แต่ผู้กระทำเนี่ยปิดจ็อบได้ครับ แต่คนนั้นรับสารภาพไปก่อน เพื่อหวังว่า มันจะหมักหนักเป็นเบาอ่ะ มือเชื่อปุ๊บก็ติดคุกอยู่อย่างนั้นแหละครับ จนกว่าจะมีการนำเรื่องนี้มาพิจารณาใหม่แล้วหลุดในชั้นศาลสมมติหลุดใหม่หลุดอีกทีหนึ่งคือติดคุกไปแล้วอ่ะติดคุกไปแล้ว บางคดีมีการนำมาพิจารณาใหม่นะครับ สวัสดีครับคุณพัฒน์สวัยครับสวัสดีครับ นะครับ คุณมิดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับนะคุณมิดีนะครับ นี่แหละครับนะ คุณธนัชชัย คุณธวัชชัยครับสวัสดีครับ <laughs> พอเห็นทิศทางหรือยังครับ ลุงพลเป็นเหยื่อแต่ลุงพลไม่รับสารภาพจำได้ไหมครับ ใครพอจำได้ว่ามีการบอกว่า หนึ่งให้สงสัยลุงพลแล้ว มีการให้ลุงพลรับสารภาพ แต่ลุงพลไม่รับ ผมก็ลองนึกดูว่าถ้าผมเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ เอ้ยลุงพลรับสารภาพเถอะ ไม่นานหรอก ไม่ถึงประหารหรอกเดี๋ยวจะเลยลดโทษเรื่อยๆรับไปเถอะ สมมติอย่างนี้นะ อันนี้ผมเล่านี่นิยายนะ ถ้าลุงพลไม่รู้ทำไงล่ะคือไม่รอดแน่ คิดว่าตัวเองยังไงก็แพ้แน่ ไม่สามารถแก้ปัญหา ในถูกกล่าวหาได้ ถ้าลุงพลรับวันนั้นก็ติดคุก ถ้าไม่ถูกประหารก็อาจจะบอกสารภาพ เป็นตุเป็นตะไปก่อน ติดคุกตลอดชีวิตไม่นานแล้วก็ลดเรื่อยๆลดเรื่อยๆ สมมติอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าลุงผมไปบอกลุงพลเนี่ยลุงพลบอก ไม่เอาไม่สน ผมไม่ผิดผมผิดผมจะโกรธไหมครับ ผมจะโกรธไหม มึงแข่งดีกับกูใช่ไหม ให้รับไม่รับเดี๋ยวกูจะจัดการมึงสมมติอย่างเงี้ย มันเลยบานปลายมาเรื่อยๆครับ มันเลยบานปลายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ มันเป็นไปได้ไหม ใครพอได้ยินว่าหรือใครติดตามตั้งแต่แรกๆรู้สึกว่าลุงพลก็ ถูกให้รับสารภาพถูกกล่อมให้รับสารภาพใครพอได้ยินลองกด7ครับ ใครพอได้ยินลองพิมพ์เลข7ครับ นะฮะ ใครพอได้ยินลองพิมพ์เลข7ดูครับ ขอบคุณมากครับ มันเป็นเหมือน การสำเร็จรูปมันเป็นเหมือนการสำเร็จรูปแล้วนะ มันเป็นเหมือนการสำเร็จรูปเพราะว่าปัจจุบันการทิ้งร่องรอยหลักฐานมีน้อย การหาสืบหามันยากเสียเวลา ถ้าจะเสียเวลาในการสืบหาพอมีครับแต่มันเสียเวลามันเสียงบประมาณมันเสียเซลล์อ่ะเสียเซลล์อ่ะ ไม่อยากมาทำงานแบบนั้น นะครับ บังคับป้าด้วย นี่คือการเป็นไปอัตโนมัติในปัจจุบันเป็นแบบนี้ฮะ สงสารประชาชน สงสารชาวบ้านครับ ถูกต้องนะครับที่ จากนี้ไปสังคมต้องเห็นต้องสนับสนุน นะครับ ความเห็นที่ ทนายตั้มจะต่อยอดเรื่องหนึ่งครับ ผมพิจารณาแล้วผมเห็นด้วยนะครับ คือ ต่อไปถ้ามีหมายจับต้องไต่สวนนะครับไต่สวนหมายจับเลย วันหนึ่งก็ได้แล้วครับ มันทำลับๆได้เนี่ยครับ แต่ถ้าคดีใหญ่เราไต่สวนจะๆไปเลยโอ้โห งานนี้ตำรวจอยู่ยากครับถ้าไต่สวนมูลฟ้องตำรวจจะอยู่ยาก หมายว่าคุณจะต้องคุณภาพ ล้นแก้วอะ จับใครจะไม่มีแพะอีกต่อไปในประเทศไทยถ้ามีการไต่สวนมูลฟ้อง ไต่สวนมูลหมายจับ ไต่สวนหมายจับ ไต่สวนการออกหมายจับและมีการไต่สวนหมายจับ นะครับ แล้วประชาชนจะไม่มีแพะในประเทศไทยอีกต่อไปถ้ามีการไต่สวนหมายจับ คล้ายๆมีคนมาคัดค้านการประกันนี่แหละครับ ไต่สวนเลย พนักงานสืบสวนสอบสวนที่มาขอหมายจับ แล้วหมายจับใครเนี่ย ศาลก็ต้องรู้ว่าหมายจับใครหรือตำรวจต่อไปจะออกหมายจับใครแจ้งไปบอกคนนั้นก่อนว่า มาร่วมไต่สวนมีทนายไหมหาทนายให้เลย หาทนายให้เลย นี่คือการป้องกันประชาชนตามสิทธิมนุษยชนที่ดีมากๆนะครับ ใครเห็นด้วยใครเห็นด้วยกับผมตอนนี้นะว่าน่าจะมีการไต่สวนหมายจับตามที่ท่าน ทนายตั้มว่าใครเห็นด้วยกด9ให้หน่อยครับกด9รัวๆหน่อยครับ กด9หรือหัวใจก็ได้ครับ ถ้าเห็นเรื่องนี้ว่า มันควรจะมีได้แล้วอ่ะ เพราะสังคมประมาณนี้นะสังคมประมาณนี้ นะครับ มันเป็นเพราะสังคมมัน มาเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ มันไม่สามารถไว้หน้าใครได้แล้วครับ มันไม่สามารถไว้หน้าใครได้แล้วครับ ตอนนี้คนชั่วอยากเป็นคนดีเยอะครับ ตอนนี้คนชั่วสร้างตัวเองให้เป็นคนดีทั้งนั้นแหละครับ จัดฉากให้ตัวเองเป็นคนดี นะครับ ให้ลูกน้องทำให้ตัวเองเป็นคนดีก็มี นะครับ เหมือนภูเขาน้ำแข็งเนี่ยนะฮะ เอาภาพดีๆขึ้นมาบนน้ำนะ แต่ความชั่วอยู่ข้างล่างหมดครับ บางคน สร้างจัดฉากว่าตัวเองเป็นคนเป็นนักบุญนะ บางคนจัดฉากตัวเองว่าเป็นนักจิตอาสาครับ บางคนจัดฉากตัวเองว่าเป็นคน มีใจเมตตา เป็นคนมี ใจเมตตาในนี้เยอะแยะครับในสังคมตอนนี้ จัดฉากกันหมดครับ มันอยากทำไมถึงอยากเป็นคนดีครับ แสดงว่าการเป็นคนชั่วแล้วมันเป็นยังไงฮะ ถ้าชั่วก็ชั่วไปเลยอย่ามาชั่วแล้วหลอกว่าดี ถ้าดีก็ดีเลย แต่ไม่มีคนดีหลอกเป็นคนชั่วไม่มีฮะ มีแต่คนชั่วอยากเป็นคนดีฮะ เมื่อสังคมเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ประชาชนไม่อยากเป็นแพะ ขอสนับสนุน การ ไต่สวนหมายจับ ควรมีแล้วนะครับควรมีได้แล้ว ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าผมเสกมีมนต์วิเศษนะ ผมจะให้ คนไม่ดีไม่สามารถไปทำงานสื่อได้เลย คนชั่ว ไม่ควรมีสื่อในมือ คนชั่วไม่ควรเป็นเจ้าของสื่อ ถ้าผมเสกได้ผมจะเสก นะครับ ดังนั้นคดีลุงพลเนี่ยผมถึงบอกว่าคุณไปไหนไม่ได้ คุณเดินหน้าไม่ได้แล้ว คุณควรจะเอาคดีเด็ดคุณจะเอาหลักฐานเด็ดๆมาได้แล้ว คุณไม่ต้องไป ซ่อนไว้หรอกครับหลักฐานเด็ด นะฮะ หรือพยายามหาหลักฐานต่อไปอยู่เพื่อจะหาหลักฐานเด็ดที่มันไม่งอกเงยมา แล้วคุณขอจับเขาได้ยังไง เมื่อคุณไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักฐานเด็ดคุณจะจับเขามาทำไม นะแบบนี้ จับจนฝ่ายเดียวกันหา ทำข่าวไม่เป็นแล้ว นะครับ คุณเลนซี่ชาแนลสวัสดีครับคุณพนิดานะคุณพรชัยสวัสดีครับ นะครับคุณพนัสรมสวัสดีครับคุณเดอะมูนสวัสดีครับ นะครับคุณแฮปปี้ไลฟ์นะครับแฮปปี้ไลฟ์ 999 999นะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะดูให้ได้นะการแฉของคุณสนธิครับ คุณยาหอมสวัสดีครับ เดินทางสังคมมาถึงวันนี้ได้ยังไง สังคมเดินทางมาถึงวันนี้ได้ยังไง นะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ครอบครัวคนชั่ว ทำไมครอบครัวคนไม่ดีจึงอยากส่งลูกมาเป็นตำรวจ มันก็น่าคิดนะ เมื่อไม่มีลูกเป็นตำรวจก็อยากมีเพื่อนเป็นตำรวจนะ อันนี้ผมพูดในหนังนะในหนังจะเป็นอย่างนี้นะ ทำไมผู้มีอิทธิพลจึงเข้ากับตำรวจได้ดีอ่ะ ต้องขออนุญาตใช้ คำองค์การนะครับ เป็นคำกลางๆนะเพราะว่าตำรวจคือที่พึ่งของประชาชน ตำรวจเป็นข้าราชการประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ได้ นะครับ ขนาดนายกยังประชาชนยังวิพากษ์วิจารณ์ได้ ตำรวจทหารก็ต้องถูกวิจารณ์ได้ ผมพูดเพื่อการผดุงรักษาตำรวจที่ดีไว้ ผมพูดเพื่อจะให้องค์การที่ผม รักเคารพอีกองค์การหนึ่งเนี่ย เป็นองค์การที่ดีงามได้ก็คือองค์การ ตำรวจหรือสนช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับสตช.นะครับ คนดีไม่ดีอยู่ทุกที่ครับคนดีไม่ดี ในทุกองค์การมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ทำยังไงจะให้คนดีมีอำนาจในนั้นน่ะ ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็พินาศแล้วครับ Put the right man on the right job ไม่เกิดขึ้นในวงการราชการใช่หรือไม่ มันเป็นปัญหาที่ทุกคนก็นึกได้นะทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ ว่า
ภาษาอังกฤษไทยแลนด์
ทุกปีมันจะมีคารหาว่ามีการซื้อตำแหน่ง มีการวิ่งเต้นเนี่ย มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ ถ้าผมมีคาถาวิเศษนะ ผมจะให้คนที่อยู่ในตำแหน่งทุกตำแหน่งแล้วเป็นการวิ่งเต้นมา ซื้อมาเนี่ย ขอให้มันกระเด้งออกไปในทันที ขอให้มีอันเป็นไปสมมติเงี้ย ไม่ต้องตายนะ หมายความว่า ให้พรุ่งนี้เป็นต้นไปเขามีสำนึกว่าแล้วเดินวิ่งมากลางถนนว่า ผมอยู่ในตำแหน่งนี้ผมซื้อตำแหน่งครับผมอยู่ในตำแหน่งนี้ผมซื้อตำแหน่งครับให้เขาสำนึกแล้วก็วิ่งออกมาพูดอย่างนี้เลย แต่ผมไม่มี มนต์วิเศษแบบนั้น เมื่อผมไม่มีมนต์วิเศษ ทุกองค์คาพยพในทุกองค์การคุณก็ต้อง ตกอยู่ในสภาพ ระบบอุปถัมภ์ครอบงำหมดครับ อ๋อใช้รถยนต์ปิดปากใช่ไหมแหมช่วงนี้1 ปีกว่านี่ ทุนเยอะทุนเยอะนะ อาจจะขายเสื้อผ้าก็ได้ครับรวย รวยขายเสื้อผ้าก็ได้ <laughs> นะครับ สวัสดีครับคุณ สยาม คุณเอเชียสยามหรือเอเชียไซแอมนะครับสวัสดีครับ นะครับคุณจีรวรรณสวัสดีครับ คุณยาหอมสวัสดีครับ คุณ อะไร คุณสลิมขี้อาชีพขี้กากอะไรนะ คุณ คุณบูลวันนั่นอาจารย์ปล่อยมุกอีกแล้วนะครับ คุณกรีนฟลเวอร์สวัสดีครับอาจารย์พรชัย <laughs> นี่มาเปลี่ยนชื่อให้ผมอีกนะอาจารย์พรชัยนะ <laughs> นะครับ ถ้าจะป้องกันทุกอย่างนะครับ สิ่งไม่ดี <laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์พิรชัดนะครับ ถ้าจะปกป้องทุกอย่างไม่ให้เกิดขึ้นในสังคมแบบนี้ เราต้องปรับโครงสร้างสังคมใหม่ครับ อะไรไม่ดีก็ปฏิรูปซะ ปฏิรูป นะครับ คือทำให้ มันดีขึ้นมันดีขึ้นมัน มีมาตรฐานขึ้น มันพัฒนาขึ้น มาจากความคิดสร้างสรรค์นะครับ นะ นั้นคดีนี้ลุงพลเป็นเหยื่อครับ การเป็นเหยื่อไม่เป็นเหยื่อให้ดูในที่สุดแล้วใครเดือดร้อนนะ ใครทุกข์ใจ คนที่มีความทุกข์ไม่จำเป็นต้องถูกดำเนินคดีครับ คนดำเนินคดีไม่ทุกข์ก็ได้ครับเพราะว่ามันมีการดำเนินคดีแบบผิดเพี้ยน บางคนถูกดำเนินคดีเขารู้ว่าเขาไม่ผิด แต่เขาพูดไม่ได้ก็มี นะครับ ทำไมมันมีหน้าตามันใหญ่มากเลยหน้าตาหนามากใช่ไหมฮะ หน้าตาหนาเกินไปจนลดทิฏฐิตัวเองไม่ได้อะนะครับ เมื่อคุณทิฏฐิมากเกินไปคุณไม่ควร ที่มีอำนาจครับ คนมีทิฏฐิมากไปคุณไม่ควรมีอำนาจนะ ผู้ที่มีอำนาจในองค์การขนาดใหญ่คุณต้องมีพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวครับ นะ คนที่มีอำนาจ เป็นนายคนนี่นะ คุณต้องยึดธรรมข้อหนึ่งไอ้ธรรมหนึ่งเรียกว่าพรหมวิหารสี่นะครับ ไปเป็นคุณสมบัติของคุณ ลูกน้องจะรักคุณมาก นะครับ คนทำชั่วในคดีนี้คุณรู้ตัวนะครับว่าคุณทำชั่ว คุณกำลังไม่รู้เรื่องว่าลุงพลไม่เคยรู้เรื่องว่าลุงพลทำผิดหรือไม่ผิด แต่คุณจงใจ หรือคุณไม่รู้ว่าลุงพลผิดแต่คุณก็หลับหูหลับตาทำไปกับเขาอยู่เนี่ย นะ คุณก็ต้องมีความผิด นะครับ สวัสดีครับ MI อ๋อเปลี่ยนชื่อใหม่นะ <laughs> เขียนใหม่อีกแล้วนะ MI Channel 1983นะสวัสดีครับนะครับ MI แปลว่า Mission Impossible นะฮะนะ เดิมยานแม่นะครับ <laughs> สวัสดีนะครับผมนะ นะครับ ผมวิหารสี่ไม่รู้เนาะ นะครับถ้าไม่รู้ก็แย่นะ ใครขึ้นมีอำนาจสูงสุดไม่มีพรหมวิหารสี่ คุณก็ เป็นคนที่ไร้ค่าคนหนึ่งอยู่ในตำแหน่งนะครับ มันควรเป็นคุณสมบัติของผู้นำ คือพรหมวิหารสี่ครับคุณมีลูกน้องครับ คุณมีพระเดชพระคุณได้นะครับ แต่คุณต้องมี คุณธรรมประจำใจข้อนี้ คือพรหมวิหารสี่ คล้ายๆคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพ่อคุณแม่จะเป็นพรหมของลูกนะครับ พรหมของลูก นะครับ หนุ่มสาวถ้ารักกันนะครับ โดยมากจะรักมาจากกามราคะครับ รักมีราคะผสม รักใคร่ ถ้าอยู่กันไปพยายาม มีพรหมวิหารสี่ต่อกันซะสามีภรรยามีพรหมวิหารสี่ต่อกัน แล้ว คุณจะอยู่กันอย่างยืนยาว ไม่เอาความรักใคร่ตัณหามาเป็นตัวนำในการอยู่กันอย่างครอบครัว ให้รีบนำพรหมวิหารสี่มาเป็นคุณธรรมประจำใจ แล้วศีลจะเสมอกัน ได้ไว นะครับ สามีภรรยาแต่มีความเมตตาต่อกันมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น อย่าเอาคำว่าความรักมาเป็นอยู่ในหนุ่มสาวจนแก่เฒ่านะครับ มันสามารถ ผิดใจกันได้ตลอดนะผิดใจกันได้ตลอด เพราะว่ามันเป็นตัณหาครับ ความรักคือตัณหา รักปานจะกลืนกินครับ ผิดใจกันเดียวฆ่ากันได้ครับ แต่ถ้าคุณเอาพรหมวิหารสี่มาแทน ในทุกเรื่อง ทุกคู่จะ ไปด้วยดีคู่หนึ่งก็คือ ลูกจ้างนายจ้างพรหมวิหารสี่ด้วยกัน หัวหน้าลูกน้องผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาพรหมวิหารสี่ สามีภรรยา พรหมวิหารสี่แทนรักใคร่ เพื่อนกัน